วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวมันไก่ในย่านสามชัยที่เริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดมาลาไก่แซ่บก็ไม่เชื่อว่ากลมกล่อมข้าวมันไก่กับเห็นปลายซ้อมๆมันนี่เลยอยู่ตรงข้ามกับซูชิแชมเปี้ยนหรือว่าข้างๆกูโรตีชาชักครับหัวข้าวมันของที่นี้นะครับจะมีความแตกต่างจากที่อื่นมีสีออกเค็มๆครับแล้วก็กลิ่นหอมด้วยเปิดว่าที่ไก่ต้มก่อนเลยครับอันนี้คือปริมาณได้เยอะจริงราดน้ำจิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาชิมครับไก่นะครับเช็คผ่านเลยมีความนุ่มตัวน้ำจิ้มข้าวมันคือร้อยเลยไอมาขอบรสครับแล้วจะมีความเผ็ดในตัวด้วยทางนี้นะเขาจะมีข้าวมันไก่ทอดด้วยหรือถ้าใครอยากกินผสมพันนีก็ได้เหมือนกันน้ำจิ้มก็จะทำมาอีกแบบนะครับจะเป็นแบบทอดโดยเฉพาะเลยจริงๆกินโคบไก่ต้มนะครับเพิ่มซีอิ๊วหวานสักนิดไอ้นี่คือผ่านเลยถ้าเพื่อนๆที่ไม่กินข้าวมันครับสามารถสั่งเป็นข้าวสวยได้ก็จะสั่งเป็นข้าวไก่กรอบซอสมาลาแล้วก็อีกตัวหนึงครับข้าวไก่กรอบซอสลาบแซ่บในบอกกับเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทแต่ปริมาณนี่คือได้เต็มจาน add-on ไข่เพิ่มก็แค่สิบบาทเดี๋ยวทอดก็ย่างนุ่มหวานก็มีอ่างก็มีทั้งเก๊กฮวยกระเจี๊ยบก็ตัวชาเย็นครับอันนี้ร้อยอันนี้เริ่มเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มหยุดแค่วันอังคารวันเดียวไปลองได้ครับ